มองทีเขาใส่น้ำกันสกองยตกองเตียุกแล้วสุกแล้วจ <c oughs> ้าเออาหารพรอ้อมล <c oughs> ะตีนป่าตอนเช่าเช้าแกงกระหงแกงปลากดแทนาน สบายด,ดีตอนเสาร์พี่น้องเลยตอนนี้สี่โมงสี่โมงเสาร์อยู่บม่ได้อยากไปรัดเ้าคือเกา่าพี่นอ้องไปกาดเมื่อคืนนี้ได้แต่ได้แต่นก <c oughs> นี่ปนไปเมื่อคืนนี้ได้กะบอเลาะมาติกาดคืนนี้กะจังโมงก่อนหนึ่งโมงนอนได้แต่ชั่วโมงเดียวเอ้ย นอนได้แต่3ชั่วโมงพี่น้องเลยตื่นมาอยักไปอีกทีมงานกำลังนอนอยู่ทำมาเดือนกะบาพิมตอนนี้พุ่นจะไป,ปกับบ่าวมาังกระจายยังนอนเลยกะทางบ่าละหิ่งนูายตัวนึงเมื่อคืนนี้ไปไป,ไป ตอนนี้ยังขึ้นหอดไก่จอมพาอะไรไปลองอันมอันนี่แหละเห็นก็หอ,อกเลยกินนี่นะตัวหนึง่งนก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 ,นก,นกแต่ว่ากุกมหายตัวนี้มันมูฮูมันจะมีหมากหรือบ่อนะเขายัางบเห็นแจ้งปไปเลยก็เสิบวมีไป้องันคันเม่นนี่ก็หอ,อกเข้ากินลายโลยแ,ลแต่ว่าก็หอกมันเข้ากินนี่ตัวนึงแต่ว่ามันออกแล้ว ผ่านเพื่อนกับบอนผักก่อนเรากิยามเม็ดยามมงเฮาสิหกต่อ,อหอยฟานไปเวยจักได้เทาไปเมื่อคืนนี่โอ้โหกนี่นะ เอกไปเราก็ได้ยิงนกเลยพี่น right ้องนี่นี่นี่โอ้นี่

ได้ยิงอีกแล้วพี่น้อยได้ยิงนกอีกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ฮึมใบใหญ่ปนไดตัวนี้มันจะคือนกับนกแก้วพี่น้อยบุหงอภาษาลาวขาเออน่เลยแต่ว่าภาษาลาวทังนี่จำปวนปวภาษาลาวทังแต่บุหงภาษาลาวลุ่มมาเออนู่เลยภาษาไทายนี่แห้งกระติกพี่น้อยงองเลย ยืนนิร้ายพี่นกเลยนกนี่นะปัดายิ่งและบินออกไปไปเลยเอาเขาก็จะคอยคุ้นๆอีกพี่นกโตที่สอง ยุงน่ะไล่แถลย่าพี่หน่อยหลังจากเขาได้นกเพิ่มค่อยอยางลาอกไปลงไปพูดหลหนี้ไปทางใดบ้เลยเชิงฟูนกกะเงียบเลยพี่หน่อยตอนนี้สวยๆเลยประมาณแปดโมงแปดโมงส เอากรสีย่างลงไปที่พักเอาไปเบิ้งอาหารทีมงานของเขาวามีอังไงใดในป่าถือจะรลายสุดเพี่น้องเพราะว่าเขาใช้มองเมื่อวานนี้ทั้งบา่ามังเพิ่นกระยำม,มองทับ่เดือนบ่เลาะจากสิเขาจะก,กระเจ้าไปลักหรือบ่ตอนเช้าเนี่ยนะตอนเขาไปกระเจ้ากับยังมังค์ตอนตืน่นโอ้ตัง้งแต่ใ้ซอยเข่าเรียบร้อยเลย

เอิอเรามาก e ินลับกระหอกมื่อค like, ืนจักเรานี okay. okay. <c ười> <c ười> ้ไปใช่หัวเป็นหัวเป็นหัวกินยังเป็นหัวกินเหล้าพอเดียวกินยังกินแต่กาแฟกินแต่กาแฟกินแต่กาแฟแล้วว่ะเมากาแฟกินไรเราหาใส่หมาใส่เบ็ดแถวๆนี่แหละเมาเมาลมแห้งหมองลมไปสองคนกับลูกโอ้ยันว่ามีพระโอเคบุมบุม นายบ่าวเดือนบ่าวใดไปหลอดที่มือเสาร์นี่มาหอบอยู่ไปอยู่เหนือก็หอบบ่าวใดเลยอือโอ้ oh. สวัสดีสวัสดีตอนเช้านางพักพรนี่พนักงานบา่าวหลอกพนักงานของบ่าวหลอกนี่ได้ก็หอบมือเสารนี่ oh. ตอนเช้าร์ในผ่า oh. นเพิ่นจกเอานกตัวของไดไอกี่ด,ดียังไ,ได้มองที่เราใส่หมู่บ้านนี่ได้หรือว่าป่านะ <Okay. S 1> ถือลายบ่ ถือลายบ่ถึอลายประมาณสามโลไปสามโลไปคือเห็นกว่าตีปลาปลาข้าวปลาข้าวปลาขวดปลากวดจิ้โตปลากวดนะปลากวดตัวเดียวใหญ่บ่ใหญ่โอ้โมันซองขิดเลยมองเขาใส่หมวกวานนี่พี่น้องใส่นมกันหมวกวานนี่ดางเดียวเลยแต่ว่าเขาจะโ่โหที่พาพี่น้องไปเบิ่งนมกันว่าอะไรจะไหนปอดผลงานหมวกวานนี้ของเบามางมองที่เขาใส่นมกัน มีแต่ปลาสกางเลยนะปลาสกางปลาก,กรดก็ถือมองนี่เกือบโลปลายปลากรดนี่นกะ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 ถือกลายแต่ขนาด<ม>ดังเดียวพี่น้องถ้าถ้าได้มีสามชีดังนี่โอ้โหยจนวัดสีแบกบ่ได้เลยปลานี่กะ ป่านนี้ได้ได้สามลปลายคือบระมาณว่าเลยรสามลปลายประมาณสี่โลประมาณนั้นแหละมี่จะปร,ระมุะกไปกินกระหอกเ้อพี่น้องเอ้ยหนูไหวลูกกระดูกปะะกลาสกาง นะมาปากินอาหารทุกเสาทุกแรง <c oughs> เอากะได้เผาหนูปผากระหองแล้วเอาสิไปรัวก่อนพี่น้องแซ่บไปรัวไปรัว คนกโคกระหอกก่อนพี่นอ้อยสะอาดสะอาดนำลายฮะใส่เัวปะและใส่มันเลยหลังสะอาดพี่นอ้องพุ่งอ,อีมีนูวายมีนกกระดูกมีกระหอกปนใช่กันท่างทีมงานเพื่อนว,ว่า ให้ต้มได้ไหมนี่าลาบเลยเมื่อคืนนะี้แหละกินลาบนะกินลาบมันก็บเบื่อไปพี่น้องอกินอาหารแบบเมนูแบบเก่าๆเราต้องเปลี่ยนเมนูแลาวหกเนี่ยนะเห็ดลาบตลอดก,กับมันก็กินกับมันจะขัดปัญหาเราต้องต้มลองเบ้งต้มปนใียกันผสมผสานาสามอย่างว่ามันสีคุณรสชาติได้ไหมเขาเขาในครัวเรียบร้อยเลย เกูตัวนี้วันเชต้มเหมือนกันตัวนี้ก็สชต้มแกงหมดตัวนั้นมาเดือนแบบปิ้งปสามตัวปลากางสามตัวกระเพาะเนาะอาหารมีหลากหลายก็ใส่ชื่อนะปลาสกังแต่ปลานี่ปลากางปลากางนี่ปลาสมวางเนาะเราถึงว่าบ้านเฮาเอิญนะทึ้งบ้านเฮาเอิ้นะทึ้ปลาสมวางเขาเพ็ดชมชมชมเลววางวางวางถิ่มวางในโต๊ะ ลองตง้มแกงกระห ổ น,<อ>นัววายนกแต่กแะแกงปลากดอีกโอ้ยอาหารตาแส็บครับน,รน้องดารงเราต้มน้ำเลยเราสีแกงปลากรดปูปลากดต,ตัวนั้นนะแล้วยังมันมี่หม้อสีแกงกระห ổ กับนก จะใช้ละมอหนึงนะจะเอามอหนึ่งไปแกงกน,น,น็เอาก็ตบตอบีและจะเอามอหนึ่งไปแกงกระหอกเราไครัว,วรป่าแล้ว,ลวนะเนาะในพานอเอาไปเอาไปที่ป่านะชีแกงกระหอกมันมอหนึ่งโอเคในเอบอบีได้ไเออบเกลือแป้งน,นัว มอเลยพี่น้องเลยปึ่นเฮ็าก็ได้พักก็หอกนกเป็นตอนเป็นตอนเลยแล้วก็ได้ข้างนะหมอเลยสิแกงในะมอหนึ่ง

nó nắp bà gang xúc lại lèp nôi cà chị yên là nhanh thả cà hô cà chị súp gần súp lèp súp lèp nè lại, nè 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 นกมัวว่านนี่แต่บวาดนี่กินมันทันในเมดื่อ <c oughs>

ตักแล้พี่นองอ่อเนหลือถวยน้ำชุบน้ำซดอาอาหารพร้อมละตีงปลาต่อเสาแกงกระหอกแกงปลากรดลาบกระหอกแต่มคืนชุบตักตักน้ำซดอีกแบบ โอ้ดังใช่วันอะไรแท้นานชอบงเว้ยชอบในผ่านเลยเป็นมุดหมีเลยจัดเลยวันนี้เอาตัวใดก่อนเอาตัวนี้ก่อนอืมเอาเอาปิ้งก่อนนี่แสบบางคนกินได้หลายเมันเคยเลยนี่นั่งคนยุบานนึงเรียบเฮ็ดกินเรียบว่าแล้ววะ เจ้าน่ะบะมักนี่เจ้ะมักมะเขือนี่ยกตัวอย่างก็ะหอกเจ้าบะมักมักมะเขือเราพวกกินอันนี้ก็หอกกินมะเขือนี่กันว่าเจ้ามักปลาหรือว่าบางอ่ไรกินปลาอืกินปลาไม่กินไหมอ๋อเนีงกินได้หลายมือสุดท้ายเลยกินหลายยันคือว้าบะมักโอ้ยม่าจะได้นอนอีกคืนคืนหนึ่งปมือตั้งดาเห็ดแสบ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 อยู่แล้ว sao bà cứ hùa Khắc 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 Nè, nữa ừ, khắc nó Mà, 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 coat kin a hà nha lưng hà bà bà luôn hoa bò hủa luôn luôn hùa sao hùa là bà bà hùa, bà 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 em nói tụi bà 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 ra bắt bà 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 này, <Bỏ bênh. cười> bỏ

อ็ยังทำงานระดันล่างมือทีมงานกำลังเก็บเผื่อนเก็บของเลยพี่น้องว่าได้ก็เมื่อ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 กลับบ้านกลับบ้านกลับซองเห็ดยังนี่หนูหนูแต่เมื่อคืนนี่หนูให้ทับก็เมย์ก็หอกหนกเมื่อฝากฝากตอนเนาะ ตากตอนคนเพื่อนพ่อแม่เพื่อนกินน้ำเอาอเก็บไปโชคเฮามีรายกับเพืดด่อนกินน้ำเอมยองังม่ทได้เกมเครื่องอโอ้ยเข่ามบนหมดอยู่นะ อคพี่น้องเลยคลิปนี้กะฝากท่านผูน้ชมเนี่ยไปก่อนขอขอบใจเด้อเหมือนพี่น้องที่ติดตามขับชมให้กำลังใจมาโดยตลอดพี่น้องเอ้าพอกันคลิปน่ะนคลิปนี้กะลาไปก่อนพี่น้องลาไปก่อนไยบ้าย